ภารกิจพิชิตความร้อน
เฮ้อร้อนชะมัด อุตส่าห์จะกินน้ำเย็นๆชื่นใจหน่อย แป๊บเดียวละลายหมดเลย นี่มันเพราะการถ่ายโอนความร้อนสินะ ความร้อนถ่ายเทจากที่ร้อนอากาศโต๊ะมาที่เย็นแก้วน้ำ ถ้าเราหาอะไรมาฉนวนกั้นมันไว้ได้ละก็ ได้การละปฏิบัติการสร้างแก้วเก็บความเย็น DIY เริ่มต้นณบัดนี้รอก่อนนะความเย็นจ๋า เอาล่ะเราต้องกั้นความร้อนทั้ง3ทาง การนำการพาและการแผ่รังสี ขั้นแรกใช้ฟอยล์ห่อด้านเงาเงาจะช่วยสะท้อนการแผ่รังสีความร้อนออกไป ขั้น 2 บับเบิลกันกระแทกอากาศที่ถูกขังอยู่ข้างในคือฉนวนชั้นยอดที่กั้นการนำความร้อนล่ะ เสร็จแล้วแก้วเก็บความเย็นรินจังรุ่น prototype หน้าตาอาจจะดูแปลกๆแต่ประสิทธิภาพต้องรอดูกันไปทดสอบในตอนหน้า ได้เวลาทดสอบแก้วธรรมดากับแก้วรินจังรุ่น prototype มาดูกันสิว่าใครจะอยู่ใครจะไป 30 นาทีผ่านไป โห แก้วธรรมดาน้ำแข็งละลายหมดแล้ว แต่แก้ว DIY น้ำแข็งยังอยู่เพียบเลย สำเร็จแค่เข้าใจหลักการถ่ายโอนความร้อน เราก็ประดิษฐ์ของใช้แก้ปัญหาเองได้เย็นชื่นใจที่สุดเลย